สวัสดีครับ ครับผมมาตอนนี้คือคือเราจะ เริ่มทำการประกอบนะครับโอเคนะครับ จะประกอบไปทีละอย่างเป็นขั้นตอนให้ดูนะครับบางทีก็อาจจะไม่มีเสียงนะครับ เพราะว่า เราไม่ได้ใช้เสียง อาจจะมีแต่เสียงเครื่องมือ กับเสียงพัดลมนะครับให้ดูเป็นคลิป ยาวๆไปเลยครับเดี๋ยว ถึงช่วงเวลาบางทีผมจะตัด จากคลิปไปเป็นการถ่ายทอดสดโอเคนะครับ หลังจากที่เราทำความสะอาดเสร็จแล้วเตรียมพร้อมที่จะประกอบ กลับคืนเข้าสู่ที่เดิม โอเคนะครับ เราจะมาเรื่องเม็ดถ่วงนะครับ เม็ดถ่วง นี่ครับ ใส่ไปเลย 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 นี่บูทสวมนะครับ อันนี้อยู่ง่าย จะประกอบสายพานนะครับ ขึ้น สายพาน บางเส้นมันจะมีลูกศรนะครับ บางเส้นไม่มีลูกศร เทคนิค ง่ายๆนะครับการที่จะประกอบสายพานคือ เราต้องหันตัวหนังสือออกมาทางฝั่งเรานะครับที่เราอ่านได้ชัดเจน แบบนี้นะครับ เนี่ยครับตัวหนังสือ บางเส้นจะมีลูกศรบางเส้นก็ไม่มีลูกศรนะครับ ก็คือเทคนิคง่ายๆก็คือต้องหันตัวหนังสือออกมา ทางหาเรานะครับ เรานั่งอยู่ทางไหนก็ให้หนังสือตัวหนังสือหันออกมาข้างนอกนะฮะ ชุดขับชามหน้านะครับมันจะมีร่องเฟืองอยู่นะครับ เราต้องประกอบเอาร่องเฟืองเข้าให้สุดนะครับชุดชาม ชุดนี้ครับ เราต้องกดเข้าให้สุดถ้าเราไม่สุดแล้วก็เดี๋ยวเฟืองมันจะรูดนะครับ โอเคครับ โอเคครับก็ประกอบเข้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับระหว่างสายพานกับ สายพานชุดขับ หลังและหน้านะครับโอเคครับเดี๋ยวเอาแค่นี้ก่อนครับผม เดี๋ยวจะตัด ตัดคลิปก่อนครับ